สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูยำตำลึงกรอบทะเลค่ะ ปกติเนี่ยเราจะทานเป็นพวกยำผักบุ้งนะคะ แต่วันนี้เราลองเปลี่ยนมาใช้ตำลึงดูบ้าง เพราะว่าก็เรียกได้ว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ไม่แพ้ผักอื่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูยำตำลึงกรอบทะเลนะคะ ก็จะมีตำลึงค่ะ ปลาหมึก หอยแมลงภู่ กุ้งสด แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า น้ำพริกเผา หัวกะทิ พริกแดงซอย น้ำตาลปี๊บ ใบขึ้นช่ายซอย หอมแดงซอย น้ำปลา และน้ำมะนาวค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูยำตำลึงกรอบทะเลกันนะคะ เราก็จะมาเด็ดใบตำลึงกันก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากเด็ดใบตำลึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งสำหรับชุบทอดนะคะ ใช้เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อที่เวลาไปทอดเนี่ย จะได้กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันคนจนแป้งละลายนะคะ เอาให้ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแล้วก็ทอดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดตำลึงกันนะคะ เราก็เอาใบตำลึงที่เราเด็ดไว้ค่ะ ชุบแป้งนะคะค่ะ พอเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ แล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาลวกกุ้งหอย แล้วก็ปลาหมึกกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปลวก ค่ะพอสุกแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นค่ะ ค่ะเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำยำกันนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ พอน้ำตาลปี๊บนะคะเริ่มละลายเราก็จะใส่น้ำพริกเผาค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยหัวกะทิค่ะ พริกขี้หนูสับนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายซอย สุดท้ายค่ะก็เป็นเครื่องทะเลนะคะที่เราลวกเอาไว้แล้ว ใส่ลงไปผสมเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้น้ำยำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำตำลึงกรอบทะเลนะคะ เมนูอาหารจะเป็นอาหารว่างก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็น่าจะเข้ากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองทำนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ ได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อน สวัสดีค่ะ